สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะขอกราบสบายดี FC บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศสาวแตงขอกราบคำว่าสบายดีและสวัสดีทุกท่านเลยเด้อจ้ะขอให้มีความสุขความเจริญเด้อคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาทุกๆคนเลยเด้อจ้ะ มาพบกันบรรยากาศยามบ่ายๆนะพ่อแม่พี่น้องสาวแตงกลับไปตลาดฮากะมาเนาะจ้ะพอดี FC เพิ่นโอนเงินมาให้ห้าร้อยบาทเนาะจ้ะให้สาวแตงซื้อสู่ครอบครัวกินซื้อขนมข้าวต้มซื้ออิหยังก็ได้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวแตงกะฮากะมาเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดี
กะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ FC ผู้ใหญ่ใจดีให้เงินห้าร้อยบาทเนาะจ้ะให้เจ้าแตงซื้อสู่ยายกินเนาะจ้ะขอให้ครอบครัวของท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาเด้อจ้ะเฮงๆรวยๆให้สาวแตงห้าร้อยบาทก็ขอให้กลับคืนไปหมื่นล้านพันล้านเด้อจ้ะขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะก็ดีใจเนาะจ้ะถึงเป็นเงินบ่หลายก็ดีใจเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องซื้อสู่ทวดกิน จังหน่อยสแตงสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะว่าสแตงซื้อหยังมาแหน่เนาะจ้ะป้าเบะก็สิเอาขนมมาป้อนให้เบะเฒ่านำเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สแตงว่าสิย่างขึ้นไปหาสาวบนนำพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีอาการสักเนาะจ้ะก็สิปั้นขนมที่สแตงซื้อมาหั้นแหละปั้นให้เพิ่นกินนำเนาะพ่อแม่พี่น้องซื้อผักซื้อ ของกินมาก็สิไปปั้นให้เพิ่นนะพ่อแม่พี่น้องลิตนเพิ่น ไปเบิ่งไปโซนำกันเลยจ้ะว่าสแตงซื้อหยังมาแหน่เนาะจ้ะ ตอนนี้สแตงก็มาอยู่หม่องซานเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิให้เบิ่งของเนาะว่าสแตงไปตลาดเงินห้าร้อยบาทสแตงซื้อหยังได้แหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิให้เบิ่งเนาะจ้ะ มักทันพ่อแม่พี่น้อง มักทันหวานอมเปรี้ยวเนาะจ้ะเบิ่งสแตงกินให้เบิ่งกินเบิ่งดูพ่อแม่พี่น้องเสร็จแล้วได้พ่อแม่พี่น้องสแตงเนาะ เบิ่งซิมไปนำกันพ่อแม่พี่น้องแซ่บบ่บุเนาะ เพราะว่าสแตงก็ฮดมาแต่หน้าฮดบักโมบักแตงแล้วแล้วก็เข้ามาบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาบ้านกะประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะพ่อแม่พี่น้องมาบ้านสิบเอ็ดโมงกะพับไปซื้อเครื่องซื้อของผู้ดี FC เพิ่นแชทมาเพิ่นโอนเงินให้เนาะให้ซื้อของให้ยายกินสแตงกับไปตลาดหลักสามพ่อแม่พี่น้องไปก็ช่วยแหละตลาดก็ไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินมักทันซิมพ่อแม่พี่น้องซิมเนาะ ถุงละหกพันกีบพ่อแม่พี่น้อง ห้าพันกีบหกพันกีบประมาณยี่สิบบาทไทยเนาะจ้ะ หมากนี่ชมชมพ่อแม่พี่น้องเลย เปิดว่ามักท่านชมอมเปรี้ยวนะจ๊ะนี่เนาะ หมากนี่ไม่แต่แม่มันสมค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเริ่มกินน้ำกันนะจ๊ะหมากเหลืองๆก็มีพ่อแม่พี่น้อง เนาะพ่อแม่พี่น้องเหลือง แล้วก็หมักม่วงชุกพ่อแม่พี่น้องหมักม่วงชุกกับแพงเลยพ่อแม่พี่น้อง ซื้อมาให้เบะข้าวสแตงกินกับข้าวเนาะจ้ะ สามหน่วยพ่อแม่พี่น้องม่วงชุกก็ได้นี่เนาะจ้ะม่วงชุกพ่อแม่พี่น้อง ก็สแตงซื้อยังมาเนี่ยเนาะ ก็หกสิบบาทพุ่นได้พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นของขี้ไก่แพงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ขนมนะพ่อแม่พี่น้อง ขนมใส่ใส่สังขยาคืออยู่เมืองไทยเนาะถุงละห้าพันกีบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิเห็ดนั่นนี่นะจ๊ะถุงละห้าพันกีบพ่อแม่พี่น้องเป็นใส่สังขยาข้างในเนาะสแตงสิแกะให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี สแตงบอกอยากซื้อขนมข้าวต้มหรือว่าก็แล้วแต่เนาะนี่พ่อแม่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่จ้ะใส่สังขยาเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงสิกินให้เบิ่งแต่ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้องกัดเลยเด้อจ้ะขออนุญาตกัดเด้อพ่อแม่พี่น้องขออนุญาตกินอ่างเด้อจ้ะ ข้าวเหนียวก็นุ่มนุ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บ ได้นะแตงกินได้นะจ้ะเนาะ บ่หวานปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บจ้ะ ใส่สังขยาก็ใส่ไข่อะไรนะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ สุดยอดพ่อแม่พี่น้องสแตงก็ซื้อร้านประจำเนาะจ้ะจังไหนสแตงที่ไปป้อนอีเบะเถ่าสแตงเนาะจ้ะใส่สังขยาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็กระดูกหมูเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตง ว่าสิแกงกระดูกหมูเนาะ กระดูกหมูสี่สิบบาทก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้ะเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องก็บ่ได้หลายบ่ได้ดอกสแตงก็สิว่าสิแกงนั่นแหละสแตงหมักแกงเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ผักกวางตุ้งแหละบ้านประเทศไทยเอิ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผักกวางตุ้งเนาะจ้ะงามงามพ่อแม่พี่น้อง คนกับผักนี่ผักงามกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> งามบ่พ่อแม่พี่น้องก็สิแกงใส่กระดูกหมูเนาะจ้ะแมลงเนาะ เฮ็ดสู่พ่อสู่แม่กินนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องแล้วก็สแตงก็ซื้อสบู่มาให้เบะเฒ่าสแตงเนาะ ปีในพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสแตงใส่ประจำ หอม สิบเจ็ดพันพอได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแพงเนาะดุดลาวเนาะนี่ปีใน สบู่เนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ยาสระผมเจ้าแตงที่ซื้อเป็นแบบซองเนาะพ่อแม่พี่น้อง แทนแทนแทนมาสระผมก็สิแบ่งให้สาวบนนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยาสระผมมาว่าสาวบนเพิ่นก็บ่มีเนาะ ก็สิขึ้นไปแบ่งให้เพิ่นซะขึ้นเนื้อไปพุ่นแหละเฮือนเพิ่นก็ได้บ่ได้ไกลบ่ได้ดอกสแตงสิขึ้นไปเบิ่งเพราะว่ามีอาการชักสิแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตาลีตนขาดยาหึงก็สิมีอาการชักเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวบนน่ะเนาะ แล้วก็ซื้อแป้งมาให้ทวดสแตงเนาะแป้งเด็ก หอมได้พ่อแม่พี่น้องคือกลิ่นเข่านี่แหละเนาะ กินข้าวนมดีน่านะพ่อแม่พี่น้องรสข้าวญี่ปุ่นนะนะสีเขียวๆค่ะเนาะ อาบน้ำแล้วสแตงก็สิโรยแป้งให้เบะเถ่านะจ๊ะนี่หอมพ่อแม่พี่น้องเลย แล้วก็ ผักกาดเนาะพ่อแม่พี่น้องผักกาดหัวใหญ่นั่นแหละแพงแหน่จักหน่อยพ่อแม่พี่น้องอันนี้เนาะ นี่ประมาณสี่สิบบาทพ่อแม่พี่น้องสิบพันเนาะสแตงซื้อมาสองถุงเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ เพราะว่าสแตงกะ สิขึ้นไปให้แบ่งให้ซาบนถุงหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องให้เพิ่นหนึ่งให้ลูกเพิ่นกินเนาะพ่อแม่พี่น้องจะหน่อยสแตงก็สิพาพี่พาน้องย่างขึ้นเหนือพุ่นแล้วเนาะจ้ะ ไปเบิ่งอาการเพิ่นนั่นแหละว่าเพิ่นเป็นแนวใดเนาะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องมาเกี้ยงได้บัดนี้สุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินห้าร้อยก็ซื้อบ่ได้หลายของแพงเนาะพ่อแม่พี่น้องเงินห้าร้อยบาทก็เครื่องของเครื่องของอยู่ลาวก็แพงได้พ่อแม่พี่น้องบ่แม่นถึกๆเนาะจ้ะนี่มักส้มเกี้ยงก็สแตงซื้อประมาณหกสิบบาทได้พ่อแม่พี่น้องอันนี้เนาะเงินไทยเนาะเงินลาวก็สิบห้าพันพ่อแม่พี่น้องสแตงสิให้เบิ่งหมากมันว่างามบ่เนาะนี่พ่อแม่พี่น้อง หมากมันก็ได้เห็นบ่จ้ะพ่อแม่พี่น้องหมากมันนั่นนี่เนาะจ้ะเห็นบ่จ้ะ มาชิมบัดนี้พ่อแม่พี่น้องจักหวานบ่หวานสแตงสิชิมให้เบิ่งเนาะ แกชิมให้เบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งทรงคือสิหวานเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสิหวานหวานอมเปรี้ยวหั่นแหละเนาะจ้ะ มื้อนี้บ่หนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน เป็นไดเนาะจ้ะ เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยเนาะทั้งต่างประเทศเนาะหนาวบ่จ้ะ จังไดก็ดูแลสุขภาพนำแหน่เด้อจ้ะสแตงก็เป็นห่วงเนาะ ซีมพ่อแม่พี่น้อง อืม หวานหวานสมๆพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ถือก็หวานบ่ได้สมนิดหนึ่งเนาะหวานอมเปรี้ยวเนาะจ้ะสแตงก็สิมาป้อนขนมสังขยาอีเบะเฒ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ซื้อมาแล้วเนาะจ้ะ สิป้อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> มาเด้อจ้ะกินขนมกับยายทวดสแตงเด้อมาสิป้อนมา
กินขนมเด้อพี่น้อง
เออมากินขนมเด้อพี่น้องเราอะ ขนมเราหมักเนาะพ่อแม่พี่น้อง แซ่บอยู่ได้นุ่มอยู่ได้แซ่บบ่เบะ เราหมักพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ใส่สังขยาเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองไทยก็สแตงซื้อกินประจำได้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นขายห่อละสิบบาทเนาะจ้ะ ลืนและ แซ่บบ่ ข้าวก็นุ่มๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> หวานบ่แห้งบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ซื้อขนมซื้อสแตงกะซื้อหมักม่วงสุกมาให้เรากินกับข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องหมักเกี้ยงผลไม้อะไรเนาะจ้ะ มกก็ได้พ่อแม่พี่น้องไปตะแพงเนาะจ้ะมกน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องอีเบเฒ่าสแตงกินเบิดซองห่อเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิป้อนน้ำแล้วเนาะเราอิ่มแล้วเนาะ อ่ะกินเองก็ได้บ่คอยกิน แล้วแซ่บพ่อแม่พี่น้องซองห่อก็อิ่มเพราะว่าสแตงป้อนข้าวแล้วนะเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็สิเอาเรานอนเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นั่งเฮิงบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง แล้วปวดนะจ๊ะ นะบึ้ง บึ้ง อึ้ม นอนลง วางลง ก็นอนหงายบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องหลังเราบ่ค่อยดีนะจ๊ะ ตึ๊บอ่า บ่ นอนแบบนี้บ่เบะ เออเจ็บบ่ ฮ้อนเนาะเบะมันนี่เนาะ มันนี่ฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตุ้มผ้าให้เราบ่ลายไปได้ดอก เบิ่งบ่าวแมวเพิ่นนอนเป็นหมู่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> แมวสแตงเนาะแมวแมว นอนอยู่นะมีเบะเถ่าสแตงนะพ่อแม่พี่น้อง นอนนะเบะบัดนี้ ทวดสแตงกันนอนแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องไปหาอย่างขึ้นเหนือกันพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งซาบนเนาะจ้ะ ไปนำกันเลยจ้ะสแตงก็สิย่างขึ้นเหนือพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องไปเฮือนซาบนพุ่นแหละเนาะ แบ่งของให้เพิ่นกินนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อเสียงดังหน่อยเนาะอีโผเพิ่นเฮ็ดเหล้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง โห อีโผ อีโผเราเฮ็ดเหล้าเนาะพ่อแม่พี่น้องโหเราตอกอยู่เทิงพุ่นนะ โอ้เราเฮ็ดเหล้าพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดเหล้าใหม่เนาะสแตงก็สิขึ้นไปหาซาบนนั่นแหละเนาะ ซื้อขนมข้าวต้มมาต้อนเพิ่นน้ำแบ่งเพิ่นกินน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงิน เอฟ ซี เพิ่นให้แหล้วเนาะจ้า ขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆเด้อถึกรางวัลที่หนึ่งเนาะ ที่โอนเงินมาให้สแตงซื้อให้ยายกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้เสียงห่านได้พ่อแม่พี่น้องอันนี้ นี่เนาะ ห่านกับไก่งวงพ่อแม่พี่น้องเสียงดังอะไรเนาะ ไก่เฮือน สาวนุ้ยขึ้นไปพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ไกลปานใดดอกจ้าไปส่องเพิ่งเบิ่งเพิ่นเนาะ เป็นเสี่ยวแต่สมัยเรียนหนังสือนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ควายนาสาวสแตงพ่อแม่พี่น้อง กำลังสิฮอดเฮือนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้เด็กน้อยก็นั่งซอ
สบายดี
เออน้าเสี่ยวก็นั่งอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ใส่บ่ได้ นี่ก็เป็นซาบนเออ
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นกาซักพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ซัก
กะยังฉักอยู่นี่แหละ
เบิ่งมือข้างนะ
เช้าเมื่อย
ยังขึ้นได้บ่
เอง
มือข้าง พ่อแม่พี่น้องไม่กระเท่าเสี่ยวสแตงเนาะซาบนเพิ่นไปใช้มาใช้เพิ่นก็สิซักเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะได้ยินข่าว ลูกเพิ่นก็ซื้อเป่าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องมีแต่ลูกแต่หลานสแตงหั้นแหละเนาะ แล้วก็สิมายามเพิ่นว่าอาการสักเป็นใดแน่
โอ้ยสักแต่เอ็นนี่แหละ
มือข้างนี่พ่อแม่พี่น้องมันสิงอเนาะนี่
มันจะสักเองมันสักแต่ข้างเดียว
เพิ่นเนื่องจากเพิ่นขาดยาหึงเนาะพ่อแม่พี่น้องต้องกินยาบ่ต่อเนื่องนำหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง
บ่มีเงินกินนี่แหละ
คือซีกซีกหนึ่งเลย
ลอย
ข้างซีกหนึ่งเลยพ่อแม่พี่น้องชาไปเบิดเลยเนาะจ้ะ
ตะกี้เพิ่นก็ปากบิดได้ตะกี้นี่ว่าแล้วปากบิดได้ปากก็ลอย
แตงกะ เครื่องกับปั้นมาให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องมุนอุ้ยปุ้ยร่วมมิตรเนาะจ้ะในนี่เนาะยาสระผมกะที่ FC เพิ่นโอนเงินมาให้ให้สาวแตงซื้อให้ยายทวดกินแหน่กะที่ซื้อนี่แหละเอายาสระผมมาแบ่งให้เพิ่นนำแหน่เนาะแล้วก็
เออ เออ เป็นละลาย
ขนมข้าวต้มให้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะซองมกอ่ะ แล้วก็มาเกี้ยงมากระทันแล้วก็ผักเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่ละลายเด้อ
ก็ซื้อผัก
ที่ซอยเบิ่งแยง
สแตงก็แบ่งปันให้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเงินห้าร้อยที่
อืม
FC ให้หั้นแหละเนาะ
เออ
ก็ปันเพิ่นกินนำพ่อแม่พี่น้องนี่ตนเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมีเนาะ ถ้าแตงก็บ่รวยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าแตงรวยก็ ก็ให้เงินให้เพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องถ้าแตงก็บ่ค่อยมีเนาะสี่สิบห้าสิบบาทนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออตอนนี้ก็บ่มีเงินจะกีบจักบาทว่าอยากเว้าไปหาเอื้อยน้องเด้มาช่วยเหลือนะก็
เออ
ซื้อกินของอยู่ของกินก็ได้บ่ได้ไปหาของกินของอยู่ก็อึดอยากมื้อนี่
เพิ่นก็ไปหาบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็อาศัย
หาหยังก็บ่ได้ อืม หาก็บ่ได้ไปมื้อนั้นก็หัวตีพื้นเชซ้ายเชขวาโอ้ย
เพิ่น
ทรมานแท้ๆชีวิตผู้ข้านี่
เดินเฮิน
สิเป็นนี่แหละได้เห็นนี่
นี่เวลาเพิ่นสักพ่อแม่พี่น้อง
มันเอ็นมันสักเองมัน
เพิ่น
มือนี่แหละนี่
เวลาเพิ่นสักแล้วสิกางออกสิเนาะพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมือโกบ ตีนเพิ่นก็โกบเบื้องหนึ่งได้พ่อแม่พี่น้อง
นี่โคบเบื้องหนึ่งมันโง่งมาหาอันประตูแล้วก็เงียบแบบมันไปแข็งๆแหละถ้าล่มนะ เฮ็ดจังไดจังสิดีจังสิได้เห็นนั่น มีความสุขแต่งหน้าแต่งตาคือเขา มื้อใดก็หน้าโศกหน้าเศร้าอยู่
หนึ่งข้าว หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเด้
นึ่งข้าวนึ่งน้ำกับลูกแล้วหนึ่ง
ให้หนึ่งให้กิน ลูกชาย เปาวุ้นจิ้นบ่
เป่าแล้วก็ลูกชายกกหนึ่ง
ใครดอก
สาวล่าก็ล้างถ้วยล้างบวง
อืม สาวไป
สบายดี
สบายดีลูกสาวนี่ก็สาวพอล่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้นี่ ป้าซื้อขนมมานี่อ้ามักเกี้ยงนี่ แต่ลูกแต่หลานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอะ ไปให้อ้ายหมักหนึ่งไปลูกอ่ะแล่น
แบ่งหมู่กินน้ำเด้อ
สาวแบ่งหมูกินน้ำก็ซื้อผักซื้อหมี่มาปั้นเพิ่นพ่อแม่พี่น้องนี่แหละเพิ่นหนึ่งกินเนาะ
เออ หนึ่งนี่แหละ
มักพริกมีบ่มักพริก
โอ้ยห้าพันกีบเขามาเก็บมันยังบ่ได้จ่ายค่าไฟ
ดิบก็ได้เนาะ เออ
บ่มีคักอีหลีพันกีบก็บ่มีบาทหนึ่งก็บ่มี
ค่าไพ่ห้าพันกีบ
เออยังบ่มีให้อยู่
เออ ค่าไพ่ห้าพันกีบก็บ่แพงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสแตงก็สิให้เงินเพิ่นไปเสียค่าไพ่กับ
บ่แพงแหล้วบ่ได้ใช้
หมี่มาม่าเนาะหมี่มาม่าก็สิเอาเงินให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้องให้เพิ่นไปจ่ายค่าไพ่เนาะค่าไพ่เท่าใดก็
ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบสแตงก็สิให้เงินเพิ่น สิบห้าพันก็ หกสิบบาทไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่สแตงก็บ่ค่อยมีเงินคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิให้เสี่ยวลิต้นเสี่ยวนะ
เออ อืม เออซอยเพิ่นแหน่เด้อสแต็กให้ซอยเพิ่นแหน่
ลิต้นเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็
ให้เพิ่นมาเบิ่งแยงแหน่ซอยแหน่ขอบคุณขอบคุณหลายเด้อ
มีก็สแตงก็ มักกล้วยสุกแหน่มักอื้อมักแตงสแตงปลูกกะ
เออเพิ่นให้กินอยู่
เอามาปั่นเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเสี่ยวสมัยเรียนนำกันหั่นแหละเนาะ
เออ
อาจักนาทีสักอีหละเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ดีดี ผักแล้วตีนกระโกก
มือเพิ่นก็โกกจังซี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
บีออกก็ยังบ่อยากออก
บิก็บ่ออกดอกพ่อแม่พี่น้องตอนตะกี้ตั้งแต่จักเดือนก็บ่นที่ ที่เองบ่ทันเฮ็ด YouTube หาจักเดือนล่ะ ช่วงดำนาบ่
สามเดือนบ่สี่สี่เดือน
ตั้งแต่ช่วงดำนาบ่ที่เองมาเบิ่งโตค่ะ
อืม
ตะกี้เพิ่นก็เป็นบาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเต็มกระโตหั่นแหละเนาะเต็มกระโตแล้วทีนี้ก็ซอแตงก็ไปซื้อยาทาให้เพิ่นจนเซาแล้วเนาะ
เออเพิ่นน่ะดีได้เสี่ยวก็ได้
ขออนุญาตเด้ออันเพิ่นเป็นขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเป็นตรงก้นน่ะเนาะเสี่ยวตรงก้นสแตงก็
เออเป็นนี่แหละนี่เป็นแป้วเลย
สแตงก็ซื้อ
เปื่อยอยากวืบวืบขึ้นมาเทิงนี่แหละ
น้ำเกลือ ซื้อน้ำเกลือซื้อเบตาดีนหั้นนะพ่อแม่พี่น้องมาทาแล้วก็ผงพิเศษมาทาแล้วก็เอาผ้าก๊อซปิดให้เนาะเพิ่นก็ดีขึ้นพ่อแม่พี่น้อง
อืม เออก็ดียอดเพิ่นนี่แล้วเพิ่นเบิ่งแยงเสี่ยวก็ได้จังดีหล
ที่ตนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เซาเนาะบัดนี้เพิ่นเซาเพิ่นขาดยาเพิ่นก็มาสัก
ี
สแตงก็ช่วงน่ะก็มีเงินแน่เนาะเดี๋ยวนี้ก็เงินบ่ค่อยมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
เอาผ้าก็จะมีใส่เสี่ยวขาดเหี่ยว
เสื้อผ้าก็ <laughs> เสี่ยวว่าใส่
แต่นี่ก็ยังไปหาดึงมาแล้วลุกขึ้นมาไปหาดึงอะไรขี้ดินจนว่าหากอัน
เอฟ
หญ้าเกิดใส่ก็ไปดึงมาซักไปเซสุกเซซาบตีเพิ่นก็
เอฟซี สแตงบอกเป็นหยังสแตงคือใส่เสื้อขาดสแตงก็บ่ค่อยมีเสื้อคือกันเนาะ
เออสแตงก็บ่ค่อยมีตะกี้เนาะค่ะตะกี้คนไปกรุงเทพก็มือเสื้อผ้า
แม่น
มาแหละคนมาเนาะแล้วก็ไปเลือกเอาอันนี้ก็โอ้ยไผก็บ่ให้ได้บัดนี้คอแล้ว
สแตงก็บ่ได้
สาวบนก็ไปหาคอแล้วเพื่อนพี่น้องเพิ่นก็ว่าบ่มี
สะบนก็บ่ได้ลง
บ่มีฮอดเสื้อผ้าใส่
เออ บ่มีหับเสื้อผ้าใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ่แม่นว่าเว้า อันลิ้นได้ตั้งกะลีได้คู่มือนี่บ่มี บ่มีผู้ใดอันเสียมาให้หนุ่งบ่มี
ตะกี้สแตงมาแต่กรุงเทพก็มาให้เสี่ยวได้พ่อแม่พี่น้องถ้าสักเพิ่นก็ต้องกินเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ไซโนพุ่นได้พ่อแม่พี่น้อง
อะไรได้ อืม ได้ เออหวาน หวานติดเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง
เป็นได้สมบ่
ส้มอยู่
สแตงก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เด้อจ้าโอนเงินมาให้ห้าร้อยบาทเนาะมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้
เออ ช่วยเชียร์เพิ่นเด้อสาวแต่งเด้อ
อจ้า
เพิ่นเป็นคนเบิ่งแยงชาวบนตลอดไป
เอาขนมมาให้เสี่ยวปั้นเสี่ยวก็เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะ จังไรสแตงก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจาก เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาให้ห้าร้อยบาทเนาะซื้อเครื่องของให้ยายกินเนาะจ้ะซื้อขนมข้าวต้มเนาะเพิ่นบอกเนาะสแตงก็ซื้อแหละเด้อจ้ะขอให้ครอบครัวของท่านอยู่ดีมีแฮงประสบแต่ความสุขประสบแต่ความเจริญเด้อความโชคดีตลอดไปเฮงๆรวยๆหยิบจับหยังก็เป็นเงินเป็นทองเด้อจ้ะให้สแตงห้าร้อยบาทก็ขึ้นไปพันล้าน พันล้านบาทเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ไปรอดปลอดภัยเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สแตงคอตัวเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เออ
อยู่ดีมีแฮงเด้อสำหรับคนที่เขามากดไลค์กดเบิ่งก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้านำใจไมตรีเนาะจ้า
อืม
ไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีจ้า
เออ สบายดีสวัสดีเออ
แขนเพิ่นก็บ่ค่อยดีนะพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ดีมีแฮงเด้อตลอดไป
<laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า